อ๋อวันนี้เก้าเก้าตื่นแต่เช้าเลย เช้าเลยเพิ่งจะหกโมงเช้าเองเก้าเก้าจะลงมาทำอะไรครับ
จะ จะลงมา
มาปลูกต้นไม้เหรอ
ใช่
ใช่ไหมเอาเก้าเก้าจะปลูกต้นไม้เหรอปลูกเองเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
เอาเหรอคุณแม่ซื้อต้นไม้มาให้กี่ต้น
เออ ขอ
four สี่ต้นใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ไหมอ๋อวันนี้ก็ก็จะปลูกต้นไม้เองเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อโอเคก็เดี๋ยวเราดูนะว่าว่าเขาก้ามีเครื่องมืออะไรบ้างไหนไปดูซิเขาก้ามีเครื่องมืออะไรบ้าง อ่าเร็วๆพาพาเพื่อนไปดูหน่อยซิมีอะไรบ้างมีกี่อันอ่าไปนับให้ดูซิมีกี่อัน อ่าไปดูซิอ่า
หนึ่งสองสาม
ไหน ไหนมีกี่อันลูกมีกี่อัน
สาม
อ๋อมีเครื่องมือสามอันเหรอเครื่องมือไว้ทำอะไรลูกไว้ปลูกต้นไม้
ใช่
เหรอเครื่องมือไว้ปลูกต้นไม้ใช่ไหม่
ใช
ก็เดี๋ยวไหนต้นไม้ต้นไม้ ก็มีสี่ต้นใช่ไหมเขาก็จะปลูกวันนี้เลยหรือเปล่า
ใช่
จะปลูกกับใครครับ
ใช่ ปูกับ
ปลูกกับยายเหรอใช่ไหมเพราะว่าป๊าป๊าต้องไปทำงานใช่ไหมครับ
เออ ใช่
เนาะ โอเคโอเคไหมเพราะว่าเมื่อวานนี้เก้าเก้าทำทำต้นไม้อันนี้ไปแล้วใช่ไหมเนี่ยเก้าเก้ามาดูซิใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเก้าเก้าทำไปแล้วใช่ไหมเมื่อวานเมื่อวานทำกับป๊าป๊าไปแล้ววันนี้จะทำกับยายใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
นะโอเคแค่ยังไงปลูกเสร็จก็เดี๋ยวเราดูอีกทีนะโอเค
โอเค
โอเค ชาวล็อก ชาวล็อกไหนอะไรนะเอาเอากูก็ไปดูดูด้านข้างเนี่ยด้านข้างนี่ก็มี เนี่ยด้านข้างเนี่ยเห็นป่ะเอาใส่ดินเข้าไป
โอ้โห
ไหนใส่ดินเข้าไปดูสิ โอ้โหเอาเอาใส่ไปโอ้โหโอ้โหเก่งมากเลย ได้เลยโอ้โหได้หนึ่งต้นแล้วใช่ไหม โอเค ได้หนึ่งต้นละอ่ะเดี๋ยวลองดูสิเดี๋ยวเราไปเอาไอ้นี่เอาน้ำมารดน้ำ
โอเค
นะ เดี๋ยวเรามารดน้ำดูเขาก็ปลูกสิ โอ้โหสุดยอดเลย
แล้ว
ไหนเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้ว เอ๊ะเสร็จแล
เหร้อเสร็จแล้วปลูกกี่ต้นลูก
ว หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบสี่ต้นเลยเหรอโอ้ยสุดยอดเลยไหนชาวล็อก
ใช่
เอ้ บายบาย
บาย